สวัสดีครับ ชูเจริญดาบรันสารคามโหต้องถามก่อนว่าช่วงนี้ทำอะไรครับถึงทำไมฟอร์มถึงดีขนาดนี้ครับ
ครับ ก็ มันก็เป็นช่วงอะครับ ผมก็
อืม
ปกติก็ตั้งใจอยู่แล้วก็ตั้งใจตลอดนะครับ
ครับผม ฟอร์มหลังเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าว่าผลงานเป็นไงบ้างครับสองฟอร์มหลัง
ครับผมก็สามไฟต์หลังก็ชนะรวดครับ
ชนะรวดชนะใครบ้างครับ
ครับ ก็ชนะเพชรพนมรุ้งชนะนุ่งกิจชนะหลังขาวครับ
หลังขาว ป้ายขึ้นแล้วรายการ
ครับ
วันที่ 28 มกราคมนี้รายการใหญ่คู่เอกของรายการ
ครับ ครับ
เจอกับ
เจอตะเภาแก้วครับ ก็
เป็นไงบ้างครับ ปรากฏมาเจอน้องตะเภาแก้ว ถือว่าเป็นผู้ต่างศึกต่างสายที่แฟนมวยทั่วประเทศรอติดตามเชียร์เลย
ครับ ครับผมก็น้องเขาก็เก่งครับกำลังเยอะด้วยครับผม ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านด้วยครับ
วางเกมวางแผนมาไงครับ ไฟต์นี้
เอ่อตามพี่เลี้ยงเลยครับก็แก้เกมยกต่อยกเลยครับ
ตามที่เลี้ยง ยกต่อยก มีมีอาวุธไหนเป็นพิเศษไหมที่จะหยุด
ก็ ก็จะทำมาสู้ทุกลูกอะครับ ผมครับ
สู้ทุกลูก ความน่ากลัวของตะเภาแก้วครับอาวุธที่น่าจะสร้างความหนักใจกดดันให้กับเรามากที่สุดคืออาวุธไหนครับ
ก็เอ่อพละกำลังอะครับ
และกำลังเขาเขาเดินตื้อเดินดื้อตลอดนะ
ครับ ครับ เราก็จะรับให้ดีๆครับ
และและน้ำหนักไฟต์นี้นะครับพิกัด
ครับ ก็ร้อยสี่สองก็ก็โอเคครับ
ปล่อยปล่อยเราประมาณกี่โลได้ครับ
ก็ปล่อยมีเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบโลทำประมาณกี่โลไฟต์นี้ร้อยสี่สอง
ก็
น่าจะประมาณ
ถ้าเริ่มซ้อมจริงๆ ก็ทำประมาณสี่ห้าโลได้
สี่ห้าโลก็สบายสบายๆสำหรับเราอยู่แล้ว มั่นใจไหมความมั่นใจไฟต์นี้ครับ
ก็มั่นใจครับผม ก็มั่นใจแล้วก็จะทำให้ดีครับผม
จะทำให้ดีที่สุดอ่ะสั้นๆเลยแมนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ครับ อ่ายี่สิบเก้าครับผม
จากจังหวัด
มหาสารคามครับ
มหาสารคามพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอติดตามชูเจริญไฟต์นี้หนะครับผม
ครับผมก็ฝากอ่าพี่น้องนะครับ ผมแฟนมวยทุกท่านนะครับ ทั่วประเทศก็ติดตามเชียร์วันที่ 28 นะครับ มวยดีๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนผมก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ครับน้องขอให้โชคดีครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ น้องชายตะเภาแก้วสิงห์มาวิน
สวัสดีครับ
รายการขึ้นแล้ว
ครับ
เจอกับ
พี่ชูเจริญ
ชูเจริญแน่ดีที่ผ่านมาเคยเจอกันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอมาก่อน ไฟต์นี้ชกน้ำหนักเท่าไหร่น้อง
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสี่สองเท่ากัน
ครับ
เป็นไงน้ำหนักนี้น้อง
ก็ปกติช่องน้ำหนักนี้อยู่แล้ว
อืมเป็นน้ำหนักเก่งของเราเลย ฟอร์มหลังๆของพี่ชูเจริญโหดีดีวันดีคืนเลย เรามีความกังวลกดดันอะไรไหมน้อง
ก็ไม่กดดันนะครับ คือเจอมวยเข่าด้วยกันนะแต่ก็
อืม คำคำถามเลยก็ใครจะตีใคร
ก็น่า <laughs> ไม่ไม่แน่เหมือนกันนะ
ไม่แน่เหมือนกัน วางเกมวางแผนมาไงครับ
ก็เราเดินดันสู้อยู่แล้ว
อืมเดินดันสู้ตามสไตล์เราเหมือนเดิม
ครับ
รู้ตัวกี่วันเพิ่งรู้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 นานยังครับ
รู้ก่อนปีใหม่
รู้ก่อนปีใหม่ ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มซ้อมหรือยัง
เริ่มเริ่มฟิตซ้อมตลอดครับ
ซ้อมประมาณกี่วันแล้ว
ก็เข้าค่ายวันที่สองก็เริ่มซ้อมเลยครับ
ความมั่นใจของเราก่อนที่จะเจอพี่ชูเจริญ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แล้ว พี่ชูเจริญนี่มีอาวุธไหนที่ที่น่าจะสร้างความกังวลหนักใจให้เรามากที่สุดครับ
น่าจะเป็นลูกดักแทงหรือแทงยาว
ดักแทงดักแทง เรามีเสริมอะไรมาเป็นพิเศษไหมนอกจากเข่า
ก็มีกันมีแก้บ้างครับ
มีการไปแก้คิดว่าจะผ่านพี่ชูเจริญได้ไหม
ก็น่าจะผ่านได้ครับ
ฟอร์มหลังๆของเราก็ถือว่าดีเช่นกันนะ
ครับ
สามฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็มีแพ้พี่พี่ฟูเรรี่แล้วก็
เฟอร์รี่แล้วก็มาชนะ
ชนะพี่ยอดเหล็กเพชรครับ
อ่ะสั้นๆเลยน้องปีนี้อายุเท่าไหร่น้อง
อายุยี่สิบปีครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอติดตามเชียร์น้องไฟต์นี้หนะครับผม
ก็ ก็ไฟต์นี้ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคน้องขอให้โชคดีครับวันที่ 28 นี้ครับครับผม